ดูซิว่ารถบรรทุกคันนี้จะออกได้ไหมหรือเขาจะออกหรือเขาจะเข้า ลักษณะอย่างนี้เหมือนอยากจะถอยเข้า ดู ไม่ลดความพยายาม เดี๋ยวมาดูซิว่าจะได้ไหม มันจะเข้าไปในช่อง มันจะมีช่องอยู่ตรงนั้น คนก็รอคิว โอ้โห มันปีนขอบถนนเลยตรงนี้ มันปีนขอบถนนเลยดูซิว่าจะถอยเข้าได้ไหม ดูความพยายามของมัน ข้างหลังเป็นรถกำลัง รออยู่ เรามาดูดีกว่า เสียงดังเลยตอนนี้ คนก็อยากจะข้าม คนก็ข้ามรถก็มา คนก็ข้ามรถก็มาดูซิจะไหวไหมจะไหวไหม โอ้โห รถต่อกันเป็นหางว่าวอยู่ตอนนี้ จะมาดู รถก็จะเบียดมานะครับรถจะเบียดมา นี่ รถเมล์ก็อยากจะมายังไปไหนไม่ได้ตอนนี้ อ๋อ ก็เล่นซะ ยาวขนาดนั้นน่ะรถบรรทุก โอ้ดู อ๋อคนนี้จะเป็นคนโบก โอ้เขา มันมีทางโค้งด้วยพอลงไปในตึกนะมันจะมีทางโค้ง ถ้าทางจะลำบากแล้วคนขับต้องลงมาดูแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เอาไปดูดีกว่าว่า เขาต้องแบบเหมือนกับ จะต้องทำงานเอง ได้ไหมได้ไหม ออกไปใหม่ออกไปใหม่อ๋อคราวนี้ยาวเลยทีนี้ ยาวเลยนี่ ต้องให้ระดับเทพเขา ตูดได้มะ อันนี้เป็นโรงแรมนะ โรงแรมสูงนะเข้าได้เข้าได้ โอ้โห หันตูดเข้าไปละ นี่ โอ้โหทางเข้าเนี่ยก็แบบพอดี โดนไหมโดนไหมไม่ นี่ โอ้โห โอ้โหน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ถอยเข้าไปแล้ว โอ้โห ลงไปนี่งานเข้าเลยเหรอเพราะ มันเป็นทางโค้งด้วยกูว่าแล้ว ชนจนได้ กระจกแตกไหมกระจกแตกไหม ไม่รู้อะไรโดนนะ เดี๋ยวต้องขับออกมาใหม่ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย งานเข้าเลยทีนี้ เราไปดูเหตุการณ์ดีกว่าว่า มันเกิดอะไรขึ้น รถคันนี้มาบังพอดีเลยทำให้แบบ มันดูไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กระจกไปชนไหมหรือยังไง เออ ถอยออกไปสิ ลักษณะเหมือน ไอเนี่ยนะ ไอกระจกนะมันชน แล้วมัน เอาไปดูเหตุการณ์ใกล้ๆดีกว่า เราเป็นพวกชอบสอดรู้สอดเห็นเราอยากจะรู้ว่าเขาจะทำสำเร็จไหม งานนี้ พยายามจะออกมาอยู่ตอนนี้ ไม่รู้มันติดอะไรนะ ไม่รู้ว่ามันติดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราดูสิ โอ้ทางนี้มันกว้างแต่ทางนั้นน่ะมันแคบมาต้องออกมาก่อนนะถึงจะ พอรู้เรื่อง
Security guy just kept waving, and I'm like, just go in the
แล้วจะทำสำเร็จไหม
I mean, nobody
โอ้โห มาดูสิ มาไกลด้วยมาจากอินเดียนา ออกมาละ ออกมาได้ออกมาได้ ออกมาได้ออกมาได้ไม่มีปัญหาเราต้องออกมาใหม่ ออกมายาวออกมายาว ทีนี้ถอยเข้าไปใหม่ มาดูซิว่า ถอยเข้าไปได้แล้ว โอ้โห โอเคนะครับขอบคุณนะครับเข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปสวัสดีนะครับอันนี้มันเป็นตึก จาก ถนนสตีเวนสันนะครับบนบรรยากาศก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นทาง อันนี้ คนก็สัญจรไปมาเพียบเลยนะครับขอบคุณนะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ